เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะครับมีกิจกรรมสุขสันต์วันเก็บเกี่ยว รับ costume สุดเฟี้ยวเข้ามานะฮะชื่อยาวเหลือเกินนะฮะคือมันเป็นกิจกรรมที่เราสามารถได้รับ Cos นะผมคือ Cos ของกิจกรรมนี้มี สอง อันนะครับผมคือ Cos แบบสุ่มกับ Cos แบบได้ทันทีนะฮะซึ่งดีมากๆครับผมในที่สุดก็มีกิจกรรมแบบนี้กันแล้วนะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำกิจกรรมการทั้งหมดเลยนะครับ มันจะมี quest เปิด หนึ่ง อันนะครับผม แล้วก็ main quest หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ daily quest อีก สาม อันนะครับผม ซึ่งทุก quest เนี่ยมีโอกาสสุ่มได้ไอตัว Cos Cos กองไฟอ่ะนะผม Cos กองไฟมันคือ Cos สุ่มนะครับผม แล้วก็ quest หลักเนี่ยเมื่อทำเสร็จปุ๊บ เราจะได้ Cos มันเผามาทันทีนะครับ ซึ่งโอเค ก็ดีทั้งคู่นะฮะ ก่อนอื่นเลยครับผมอยู่ที่อิสลูดนะครับผม ซื้อ fruit gardener ด้วยนะฮะซื้อ sweet potato มาสักสิบอันนะครับผมมันมีส่วนประกอบของ quest อยู่นิดหนึ่งนะครับ เราก็ซื้อเข้าไปนะฮะไปครับ จากนั้นนะก็นั่งเรือจากอิสลูดมาที่อันเบอร์ตานะครับผมหรือจะ warp เอาก็ได้นะครับ แบบไหนก็ได้นะผมเอาที่สะดวก ถ้านั่งเรือนะครับผมให้มาที่ด้านขวานะฮะคุยกับกาลาสีครับผมแล้วก็ไปที่ท่าเรืออันเบอร์ตานะครับอ่าจริงๆแล้วมันเข้าไปที่อีเดนก็ได้นะ แล้วมันจะ warp ตรงมาให้ตรงอ่าพื้นที่กิจกรรมเองนะผม แต่ไม่เป็นไรครับผมเรามาแบบปกติให้ดูนะฮะโอเคขึ้นไปที่ด้านบนนะครับผมจะเจอกับ เอ็น พี ซี ชื่อนี้นะฮะ Thanksgiving Thanksgiving กันคอนดักเนี่ยนะครับผมเขาก็จะอ่ามีกิจกรรมลอบกองไฟนะผมอีเวนต์ก่อกองไฟนะครับเราก็เรียกว่าเข้าร่วมเลยนะฮะต้องการ goodie ห้าอันนะครับผมแล้วก็ tree root ห้าแล้วก็ tree root สิบอันนะครับผม fire arrow หนึ่งอันนะครับซึ่งลูกธนูไฟเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับส่วนรากไม้นะครับผมรากไม้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ที่เมืองนิเพมนะครับแต่ถ้าแบบเอาง่ายก็คือซื้อที่ร้านค้านี่ก็ได้นะครับผมส่วนวิธีไปนิเพมนะครับผมสำหรับใครที่จะไปซื้อนะฮะก็ให้มาที่เมืองอัมบาร่าก่อนนะครับผมนี่ครับอัมบาร่าเสร็จปุ๊บและเห็นจุดแดงๆด้านบน warp ไหมนะครับผมก็เดินทะลุตรงนั้นอ่ะไปเรื่อยๆอีกสอง map ครับผมก็จะเจอกับ map นิเพมนะครับไม่งั้นก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ตังค์นะฮะกดใบ warp ไปเลยครับผมมันเป็นใบ warp หมายเลขสี่นะฮะกดปุ๊บไปนิเพมนะครับชึบบอกแล้วครับผมจริงๆซื้อเอาเถอะนะฮะง่ายกว่านะครับมาถึงตรงนี้นะฮะกดนาวีนิป ไอ เอ็น แล้วก็หนึ่งสี่ห้านะครับผมทับสองสามนะครับผมวิ่งก่อนนะฮะโหเกือบตายนี่แล้วก็คือมันอยู่ตรงกลางเมืองนั่นแหละแล้วก็ warp เข้าไปนะครับผมก็จะเจอกับโรงนะฮะ Tool Dealer นะครับเขาจะขายนี่ครับรากไม้อันละเก้า Zeny นะฮะอ่าเราก็กดมาเลยครับผมเอามาสักร้อยอันนะครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกธนูไฟนะครับผมให้มาที่ท่าเรือนะฮะแล้วก็คุยกับกาลาสีนะครับเลือก Sunken Ship นะครับ โอเค เมื่อมาถึง Sunken Ship นะครับผมก็เดินลงมาทางด้านขวานิดนึงนะครับ ตรงนี้ฮะปุ๊บ จะเจอ เอ็น พี ซี Tool Dealer นะครับผมคนนี้จะเป็นคนขายลูกธนูไฟนะครับสาม Zeny ใช้หนึ่งอันนะฮะ ตอนนี้เราก็มีของครบแล้วนะ ก็คือมีลูกธนูไฟหนึ่งอันนะผมแล้วก็ Tree Root สิบอันนะใช้แค่สิบนะผมไม่ต้องซัดมาเป็นร้อยแบบผมนะฮะแล้วก็เราต้องไปตี Elder Willow ซึ่งเป็น monster กิจกรรมอีกนะครับเพื่อเอาไอ้ตัว goodie นะครับซึ่ง Elder Willow ตัวเนี้ยไม่ใช่มอนธรรมดานะครับผมดังนั้น มันเป็นมอนที่กระจายอยู่ตาม map ต่างๆนะฮะซึ่งไอ้มอนพิเศษตัวนี้ Elder Willow เนี่ยมันจะตีเข้าทีละหนึ่งนะครับดังนั้นก็สังเกตง่ายนะครับผมขอแค่หาเจอก็พอนะฮะ ก็ถ้าง่ายๆก็ map ข้างๆเมืองนี่แหละนะครับ นี่นี่นี่ Elder Willow กิจกรรมนะครับผมมันจะยิงเข้าทีละหนึ่งแบบนี้แหละนะฮะ อ่าได้แล้วครับผม goodie หนึ่งอันนะครับผมเราต้องการอีกสี่อันนะฮะน่าจะครบแล้วล่ะนะครับผมนี่น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะเพราะของ quest drop ค่อนข้างง่ายนะ โอเค ก็ครบแล้วนะครับผมจำนวนห้าอันนะฮะ quest เปิดเนี่ยทำได้ตอนเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับผมเพราะทุกคนจะได้สู้ Elder Willow ได้นะฮะ เมื่อได้ของครบตามที่มันต้องการแล้วนะครับผมก็จะมี goodie ห้าอันนะครับผมแล้วก็มี Tree Root สิบอันแล้วก็ธนูไฟหนึ่งอันนะครับ ถอดธนูไฟออกก่อนนะผมกัน bug กดปุ๊บคุยนะฮะ นี่ก็จะทำการจุดไฟนะครับ ชึบ เราก็จะได้ตัว ของมานะผมซึ่งของเนี่ยก็จะมีการสุ่มนะผมบางคนได้ Cos บางคนได้ ถ้าแบบดวงซวยๆหน่อยก็คือได้แต่บัตรอย่างเดียวนะครับ ได้แต่บัตรกับของกินกระจุกกระจิกอ่ะนี่ครับผมอันนี้คือ ของที่มันสุ่มให้นะครับในกิจกรรมครั้งนี้นะฮะซึ่งทั้ง quest หลัก quest รองเนี่ยมันก็จะมีสุ่มอันนี้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นพวกยา เอ พี ดี นะผมเพิ่ม เอช พี นะครับลด cast time อ่า scroll ไฟ bolt scroll ไฟ wall นะครับผมแล้วก็เป็นพวก อ่า harvest cookie นะครับแล้วก็เป็นคอร์สไฟนะครับผมเรายังมีโอกาสลุ้นอีกนะวันนี้ยังเหลืออีกสี่ quest นะครับผมเดี๋ยวทำ quest หลักต่อนะฮะต่อมาครับผมคือ quest กิ่งไม้คืนชีพนะฮะคุยกับ wizard ตัวนี้นะครับผม wizard ลูน่านะครับนี่เขาก็จะพูดถึงเทศกาลนะครับผมเราก็จะช่วยเขาทำนะฮะก็จะมี quest นี้ขึ้นมานะครับ กิ่งไม้คืนชีพนะฮะก็ตี Elder Willow สิบตัวแล้วก็หา goodie สิบอันนะครับอีก quest หนึ่งนะครับผมเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ เดินขึ้นไปเลยนะครับผม นี่ผู้หญิงคนนี้นะครับผมซีลีน่านะฮะ อันนี้จะเป็น quest จับหมูนะครับผม อ่าคุยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ลองดูสักตั้ง ปั๊บ เราก็จะได้ Savage Trap มานะครับผมเป็นเป็น item กิจกรรมเอาไว้จับหมูป่านะครับเอาไว้จับซาเวจที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ ไปแต่ก่อนอื่นครับผมไปต่อนะฮะรับให้หมดทีเดียวนะฮะเดินขึ้นมาด้านบนนะครับจะเจอกับนี่ครับชิลเดนนะครับผมคุยกับเขาเลยนะฮะ นี่ fruit basket นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค มาดูเหรอใส่อะไรเข้าไปนะครับจัดตะกร้าโอเค จริงๆก็กด enter รัวๆไปเลยก็ได้นะ โอเค แล้วก็ตรงด้านซ้ายอีก quest หนึ่งนะครับ นี่ครับ คุณยายนะผมซองวานะฮะอ่าอันนี้เป็น quest ทำเค้กนะครับผมมันก็จะสุ่มมาหนึ่งในสามชนิดนะครับผมว่าเราจะได้อันไหนนะครับโอเคได้เลย ให้หา grain หนึ่งอันนะผม honey สามอัน แล้วก็ green herb สิบอันนะครับ grain เนี่ยถ้าเอาง่ายๆครับผมก็ซื้อแถวๆนี้แหละมันขายกันไม่แพงครับผมสามร้อยอย่างเงี้ยเราใช้แค่อันเดียวนะผมประหยัดเวลาไม่ต้องไปหาเองนะครับกดเข้าไปครับผมหนึ่งอันนะครับผม อ่าแล้วก็พวก plain sauce อ่า yellow spicy เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ Chef Assistant นะผมที่มอลูนนะครับผมก็คือมอล็อกเนี่ยแล้วก็ออกซ้ายบนหนึ่ง map นะครับอ่าเดี๋ยวกดให้ดูนะฮะมอล็อกอันนี้ใช่ไหมออกซ้ายบนนะผมจะเจอกับมอลูนนะฮะก็จะมีที่ทำ ที่ขายของทำ quest อ่าเดี๋ยวซื้อนี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำเอ่อตี Elder Willow สิบตัวแล้วก็ทำจับหมูก่อนดีกว่านะครับผมมันต้องจับหมูสิบตัวด้วยนะฮะไปครับมาถึงตรงนี้นะฮะเราจะทำการ ล่าล้างบาง Elder Willow แล้วก็ Savage อ่ะเจอ Savage แล้วผมกดไอ้ที่จับที่มันให้มานะผมกดปุ๊บแล้วกดคลิกปุ๊บ โอเคได้ Capture Savage แล้วหนึ่งตัวนะครับผม เราต้องการสิบอันนะครับผมเพื่อไปส่งให้ เอ็น พี ซี นะครับก็นั่นแหละหาจับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเจอ Elder Willow ก็ยิงซะนะครับก็เอาง่ายๆนั่นแหละ map ใกล้เมืองนะครับ อ่าหนึ่งอัน เอาละครับตอนนี้ผมจับหมูได้สิบตัวแล้วก็ได้ goodie มาสิบอันแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปส่งของสอง quest นี้ก่อนแล้วกันมาฮะมาดูกันดีกว่าว่าจะได้ Cos ไฟหรือเปล่านะครับ อ่ะอันนี้คือไอ้ตัว mage ตัวนี้ก็คือส่ง goodie สิบอันนะครับผมปุ๊บได้ไหมได้ไหมว่ามันเลยพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับอ่าเรียบร้อยครับผมไม่ได้นะผมได้เป็น Harvest Cookie นะผมไอ้ตัวนี้เป็น Daily Quest นะครับป่ะเดี๋ยวเราไป Daily Quest อีกตัวหนึ่งนะครับด้านบนอ่าส่งปุ๊บ ซาเวสิบตัวสัญญานะครับผมเงียบสนิทนะครับผมเป็น free pass ticket นะฮะคือ quest เนี่ยมันจะ reset ทุกๆตีสี่นะครับผมดังนั้นก็ทำได้ทุกวันเลยนะฮะมีเวลาอยู่พอสมควรนะครับอ่าส่วน quest นี้เราต้องไปหา honey สามอันแล้วก็ green herb สิบอันนะครับผมโอเคมีพอดีเลยนะครับ green herb สิบอันเนี่ย green herb ก็ drop จากพวกอ่าฟาบี้อะไรพวกนี้นะครับผมโปโปลิงนะฮะ อ่าพวกใช้พิษทั้งหลายอ่ะมันจะ drop green herb ทั้งนั้นเลยนะครับไปหาแถวๆงูดำก็ได้ส่วน honey เนี่ยก็จะมีบิ๊กฟุตนะครับผมคือตัวหมีที่ไปผ่านกันมาเมื่อกี้แหละนะครับที่จะมีใช้นะฮะ ส่วน grain นี่ก็ซื้อเอานะครับผมง่ายดีนะครับผมฮะถ้าใครมีตังจะซื้อตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวส่ง quest ก่อนชึบไปไหมครับผม สาธุ Cos ไฟมาไหม ไม่มานะครับผมเงียบสนิทอ่ะโอเคอันนี้คือสาม Daily Quest นะครับผมก็คือจับหมูป่านะครับ อ่าตีกูดี้สิบตัวนะครับแล้วก็เอ่อทำเค้กนะฮะ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็น main quest แล้วนะครับ main quest เนี่ยหลังจากเรารับ ไอตัวเมื่อกี้แล้วใช่ไหมให้เรากดตรงนี้ครับผมกด Alternate U ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกไปที่ความหมายของเทศกาลเก็บเกี่ยวกดไปที่ทุ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวมันจะนำทางเราไปเองนะครับ อ่าเป็น main quest ที่ค่อนข้างง่ายนะผมคุยเฉยๆนะฮะโอเคเห็นจุดเหลืองๆตรงกลางแผนที่ไหมครับผมวิ่งไปตรงนั้นนะฮะมาถึงตรงนี้ครับผมคุยกับเด็กนะครับปึ๊บปึ๊บ หาแอปเปิลสองอันนะครับผมต้องการแค่สองอันนะผมเราจะซื้อตรงนี้ก็ได้นะผมหรือว่า นี่เขย่า apple tree ตรงนี้ก็ได้นะผมปึ๊บแล้วก็กลับมาคุยกับเด็กใหม่ นี่ไปบ้านของซินโก้นะครับ ค่าจัดการเองจากนั้นกด Alternate U ขึ้นมานะครับผมแล้วกดไปบ้านซินโก้นะครับอ่ะมันก็จะพาให้เราไปเข้าเมืองนะครับผมดังนั้นเราเราก็วิ่งเข้าเมืองมาได้เลยนะครับมาถึงตรงนี้นะผมจะเห็นจุดเหลืองๆด้านล่างนะครับผม ก็นั่นแหละครับวิ่งเอานะฮะ เราสายรวดเร็วอยู่แล้วนะครับผมรู้จุดหมายปลายทางไปได้ง่ายๆนะฮะมาถึงตรงนี้ก็คุยกับซินโก้ต่อนะครับปึ๊บปึ๊บหลังจากคุยกับซินโก้เสร็จนะครับผมให้ไปหาของสองอย่างนะครับก็คือ แอปเปิล ห้าอันนะฮะ sweet potato ห้าอันเหมือนกันนะครับผมซึ่งทั้งสองอันนี้ก็ซื้อได้ที่ เอ บี ซี ขายผักที่ผมไปซื้อตอนต้นคลิปนั่นแหละนะฮะ แล้วเขาก็จะให้เราไปที่กลับไปตรงไอ้กองทรายเมื่อกี้นะครับ ไปครับผมวิ่งออกไปนอกเมืองครับผมไปตรงกองทรายตรงด้านกลางๆ map นะฮะนี่ครับหรือว่าถ้าใครมีตังจะใช้บริการตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราก็กดคุยกับ children ไปเลยครับผมเขาจะทำการล่อหมูป่านะครับโดยใช้ Apple แล้วก็ Potato ของเรานั่นเองทำการคุยหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อส่ง quest นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้ว เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันจบ quest ไปแล้วนะครับผมสำหรับ quest หลักนะครับคนที่ทำ quest หลักเสร็จเนี่ยจะได้อันนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือ costume นะผมเป็น costume มันเผานะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้ชึบนี่ครับผม เดี๋ยวเอาหมวกเพนกวินออกก่อนอ่ะส่วนกลางนะครับผมวาสนาเราไม่ถึง cos ไฟนะครับ เอาไว้ต้องมาทำพรุ่งนี้ต่อนะฮะหลังจากที่เราได้ cos มันเผามาแล้วนะผมก็ถือว่าเป็นการเสร็จ main quest หลักนะครับผมจะมี daily quest อีก quest หนึ่งที่เราสามารถทำได้เช่นกันนั่นก็คือ quest ส่งผลไม้นะครับผมโดยเข้ามาคุยกับ children ที่อยู่ในเมืองนะครับผมคือตัวแรกที่เรารับ main quest นั่นแหละนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราไปส่งผลไม้ให้หน่อยนะครับผมโดยเขาต้องการสามอย่างครับผมก็คือ Apple Sweet Potato แล้วก็ Grilled Corn อย่างละสามอันนะฮะ Apple ยังไม่เท่าไหร่นะผม Apple เรายังสามารถหาได้นะครับผม Apple เนี่ยเราก็ไปซื้อจาก เอ็น พี ซี ที่ขายผลไม้ก็ได้นะครับผมหรือว่าซื้อกับคนก็ได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยนะฮะจัดมาครับผม Apple นะฮะแล้วก็ Sweet Potato เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับผมห้าอันนะครับผมใช้แค่สามด้วย ส่วนไอ้ Grilled Corn เนี่ยนะครับผมมันต้องไปยิงหมูนะครับผมไอหมูตัวนั้นแหละนะครับหมูที่เราไปจับมานั่นแหละครับผมมัน ต้องไปยิง monster กิจกรรมเท่านั้นนะไม่ใช่หมูธรรมดานะครับผมเพื่อเอาตัวข้าวโพดจำนวนสามอันนะครับผมนี่ครับกว่าจะได้ตัวนี้มานะครับผม Gilded Corn นะครับผมบอกเลยว่านานนานนะครับ drop ค่อนข้างยากเหมือนกันนะก็ใช้เวลาพอสมควรเลยกับการล่าไอตัวข้าวโพดเผาเนี่ย ในที่สุดก็ล่าครบสามอันแล้วนะครับผมด้วยเวลาอันยาวนานยาวนานยาวนานนะครับอาทุขอให้ได้กองไฟทีเถอะ มาครับผมส่ง quest ชึบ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 ยังครับผมเราต้องเอาตะกร้าอ่าไปส่งให้ตามจุดเหลืองๆใน map ด้วยนะฮะอ่ะก็จะมีด้านล่างหนึ่งอันนะครับผมอ่ะคุณคนนี้นะครับผมชึบชึบชึบ อ่ะแล้วก็ตรงท่าเรือด้านตรงกลางๆบนอีกนิดนึงนะครับอ่านี่คนหนึ่งเรียบร้อยนะผมแล้วก็คนด้านบนอีกคนหนึ่งนะครับ อ่าคุณ โอแมนนะครับมาครับส่ง quest นะครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผมเรียบร้อยนะฮะ free pass มาอีกแล้วเอ้ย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  ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่นะผมโดนหลอกนะครับไปเก็บดอกไม้จากไหนมาก็ไม่รู้นะผมเอามาหลอกตัวเองก็จบกันไปแล้วนะผมกับสี่ quest ของเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับผมก็มี quest หลักเนี่ยทำแล้วได้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคุณสมบัติของไอ้ Cos มันนี่นะครับก็คือ กิน sweet potato แล้วจะเพิ่ม เอช พี มากขึ้นถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเนี่ยไอ้ sweet potato นะผมที่เราซื้อมาจาก เอ็น พี ซี นี่แหละนะผมน้ำหนักสองนะฮะประมาณแรงประมาณครึ่งหนึ่งของ White Potion เลยนะถือว่าดีมากนะครับผมแล้วก็ถ้ามี Cos ไฟด้วยนะครับผมถ้าใครบุญถึงนะฮะนี่ทำให้กินแรงขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสิบหกเท่านั่นเองนะครับถือว่าแบบโหยสบายนะผมสบายกว่าปั๊ม red ปั๊ม white อีกเพราะน้ำหนักเบากว่าไงเพราะ white มันน้ำหนักเจ็ดมั้งฮะแล้วก็อันนี้ก็ได้น้ำหนักสองนะครับผมดังนั้นก็นี่แหละก็จะปั๊มกันได้ง่ายขึ้นนะฮะ อ่าแต่มันต้องมี Cos ไฟนะผมถึงจะปั๊มแรงผมถ้าไม่มีก็คือปั๊มไปสี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ถือว่าโอเคแหละใช้ได้นะฮะอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับผมลืมไปนะฮะก็คืออันนี้ครับผม free pass ticket เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวไปใช้กันดีกว่าคือ free warp ticket เนี่ยนะครับผมเราจะสามารถใช้คุยกับสปีดโบ๊ทกัปตันได้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะผมว่าจะไปที่ไหนนะครับผมตามที่มันบอกเลยก็คืออามัสึอโยธยา บาซิลิสนะครับผมเดวตะคุณลุ้นลั่วหยางมาลายานะครับแล้วก็มอสโคเวียนะครับประหยัดค่า warp จากการ warp ไปเมืองต่างๆนั่นแหละครับผมปกติเราจะเสียค่าเรือ หมื่น ใช่ไหมแต่พอมีไอ้ใบเนี้ย เราก็จะสามารถเลือกสปีดโบ๊ทได้แล้วเขาก็จะพาเราไปส่งนะผมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่จ่ายเป็นไอ้บัตรนี้แทนนะครับถือว่าเป็น quest ที่ง่ายมากครับผมก็มาลองทำดูแล้วกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ